รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินทางกับลีลาที่เป็นตัวคุณ ลีลาเฉพาะตัว ดูแลกันและกัน แตกต่างไม่เหมือนใคร พบกับลีลาของเขาทั้งสอง ใน ลีลา ฮอลิเดย์สนับสนุนโดย ลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับ
สวัสดีครับคุณนิรุต
ท่านผู้ชมครับพบกับเราสองคนในวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับกับลีลา ฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
รายการท่องเที่ยวระดับพรีเมียมครับที่จะพาคุณผู้ชมเที่ยวไปทั่วโลกวันนี้ผมจะพาคุณนิรุตและคุณผู้ชมเที่ยวประเทศจีนครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองสงชิ่งเมืองแห่งภูเขาเตาไฟและเมืองในหมอกก่อนอื่นเรามาศึกษาวัฒนธรรมเก่าแก่ของถนนโบราณตอนนี้เราอยู่ที่ฉือซีโข
หรือซี่โค
ใช่แล้วเป็นถนนโบราณครับอยู่กลางมหานครอะไรครับ
เยาวราช
ไม่ใช่
ชงชิ่ง
ถูกต้องเราอยู่กลางเมืองฉงชิ่งคุณผู้ชมนะครับข้างในนี่เป็นถนนพันกว่าปีแล้วฮะของขายเยอะแยะเลยไปคุณผู้ชมไปดูกัน
เขาเจริญไปหมดแล้วแต่เขาอนุรักษ์ไว้ตรงเนี้ย
ใช่ ใช่
เราอดจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมไม่ได้ไปกันเลย
ครับเชิญครับคุณผู้ชมครับคุณนิรุตคุณ
เด็กๆเด็กๆเนี่ยตับตับตับ
คุณคุณผู้ชมครับคุณนิรุตแข็งแรงมากเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
ดูนี่
ลองดูการทุบ
มือเดียว
โอ้โหแข็งแรง
ไม่ต้องสองมือเลย
ครับแข็งแรงมาก
ตับ ตับ
坐坐坐，里面坐，
โอ้เป็นเส้นเลย
这里的味道很不错，看到。
ถนนโบราณฉือชีโขแห่งนี้เต็มไปด้วยอาหารพื้นเมือง รวมไปถึงขนมโบราณให้นักท่องเที่ยวได้ลองชิมกันเพียบเลยครับ
เดี๋ยวเราลองขนมอย่างนี้ดีกว่า นี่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 
ขนมน้ำตาลแบบที่ดู
ใช่แล้ว
Tourist Center
อยู่ข้างหน้า
คือเรามาเที่ยวกับลีลาวดี
ลีลา ฮอลิเดย์
ลีลาฮอลิเดย์คือการมาเที่ยวแบบลีลาที่ เป็นตัวคุณเอง
ที่นี่คือหงหยาต้งคอมเพล็กซ์ เป็นคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ริมผา มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิร้านค้า ร้านอาหาร โรงแรมชั้นนำ ใหญ่โต สวยงาม น่าช้อปปิ้งมากครับ
พี่เอ๋ผมหิวมากแล้ว
นี่ ร้านยิ่นยั่วเป็นร้านสุกี้ฮะสุกี้ชั้นดีเลย คนมาฉงชิ่งต้องแวะ
ร้านนี้เลยนะ
ใช่สุกี้นี่เป็นเป็นอาหารที่คนที่มาที่นี่ต้องทาน เชิญครับ
โอ้โหไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เชิญครับเชิญครับ
ดูแล้ว
แหมดูแล วีไอ
อือหือ
พีน้ำกำลังร้อนเลยฮะเชิญฮะ
โอ้โห ขอบคุณมาก โอ้โหน้ำ
ขออนุญาตครับเป็นน้ำชาฮะ
โอ้โห น้ำชาที่นี่เขาใช้ ข้าวโอ๊ตคั่ว
อ่าใช่ถูกต้องหอมมากๆหอมมากๆนะฮะควันกรุ่นเลยฮะ
ไม่ใช่ชาใบชานะ
พอๆกับเจ้านี่เลย
อืม
ขออนุญาตครับผมว่าไอ้นี่
อะไรเนี่ย
ชีสถั่วเหลืองขออนุญาตครับ
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ เพราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง กับเรา Image คุณ Image Holiday ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วคุณจะรักเรา
ไปแล้วครับพ่อ
โตขึ้นผมจะพาพ่อไปเที่ยวเมืองนอกครับ
เราจะพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอ
ยุโรปอเมริกา
พ่อครับ
เพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆ Elite Holiday ดูแลกันและกัน โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า
อาชีพคนทำ magazine อย่างผมทำให้ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปรอบโลก ได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆ มากมาย ผมเลือกที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเอง เลือกที่จะทำลองทำสิ่งใหม่ๆ ให้กับลีลาของชีวิต ลีลาวดีฮอลิเดย์ทำให้ลีลาการใช้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุข
เลือกใช้รสนิยมบนโลกกว้าง กับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ